สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่ใหญ่แอกบ้านสวน วันนี้แม่ใหญ่แอกบ้านสวนนะคะ ปลูกต้นหอมบัวนะคะ อันนี้ขยายหอมบั่วไว้ก่อนฝนจะมานะคะ แม่ใหญ่แอกบ้านสวน ใช้ดินเก่าที่เอามาจากกระถาง เอามาคว่ำเทตากแดดไว้ แล้วก็จะมาล่อนเอา ส่วนที่เป็นส่วนหยาบๆนะ ใบไม้อะไรที่มันร่อนก็เอาไว้ข้างล่าง ใบไม้ส่วนใหญ่แห้งหมดแล้วนะคะ กรอบหมดแล้ว ไว้รอง กันดินออกแบบนี้ แล้วก็เอาดินที่ละเอียดใส่ข้างใน ปลูกใหม่ๆยังไม่ได้ผสมอะไรนะคะ ใช้ดินเดิมไป ผสมกับดินที่อยู่ในท้องร่องในสวนนี่แหละนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆทิ้งไว้ ให้ดินอิ่มน้ำ นี่ ถ้าแช่น้ำได้ก็จะแช่ เสร็จแล้วก็จะเอาหอมบั่วมาปลูก ที่เห็นหัวแดงๆแบบนี้นะคะ จะเป็นหอมกินดอก หรือหอมลำปางนะคะ ที่หลายๆคนเรียกว่าหอมกินดอก หน้าแล้งอากาศร้อน หอมบั่วเขาทรุดโทรมลงก็เลยจะเอามารีบปลูกใหม่ เห็นไหมมีดอกอยู่ ตัดใบออก ตัดทั้งหมดหรือจะเลือกตัดก็ได้ แต่แม่ใหญ่บ้านสวนจะตัดทั้งหมดเลยมันง่ายดีนะคะ ตัดรากออกนิดหน่อย แยกกอ ทำความสะอาด ตามที่เห็นนะคะ ถ้าใช้กรรไกรหนีบออกจะไม่ช้ำมาก แล้วก็แยกแบบนี้ถ้ากอใหญ่ ถ้าปลูกช่วงนี้จะติดเร็วแล้วก็หน้าฝนจะไม่ค่อยเน่าเปื่อยนะ ปลูกให้ติดซะก่อนนะ ปลูกเสร็จให้วางไว้ในร่มก่อนนะ อย่าเพิ่งไปตากแดด เพราะว่าอันนี้มันเป็นภาคอีสานแดดจัดภาคอื่นแดดอาจจะไม่จัดเท่าภาคอีสาน แม่ใหญ่แอ๊กนี่แดดจัดมากช่วงนี้นะคะ ใบก็เก็บไปไว้ทำกับข้าวขนาดนี้ใส่โรยหน้าอาหารได้ทอดไข่ทำอะไรได้หลายอย่างนะ ก็จะมาปลูกดินอิ่มน้ำเลยไม่ปลูกง่าย ติดง่ายก็จะใส่3หรือ4อันก็ได้ เพราะว่าหอมมันเยอะ แม่ใหญ่แอ๊กก็ปลูกตลอด ปลูกมาเรื่อยๆ ปลูกแล้วก็ได้กินตลอดนะ ถ้าปลูกแล้วถ้าไม่อยากจะปลูกใหม่ก็ดึงเอาข้างๆมากินนะ เอาหัวข้างๆมากินก็เหลือไว้กอละหัวเนี่ยก็จะโตใหม่เหมือนเดิม เสร็จแล้วก็น้ำรดนะ ใช้น้ำประปา ไม่ใช่น้ำบาดาลนะ น้ำประปาที่สูบขึ้นมาเอง ขังไว้ในถัง ในอ่าง เก็บไว้ใช้ได้เลย นี่ เห็นไหมอันนี้ปลูกไว้กินประจำเห็นไหมจะไม่เน่าไม่เปื่อยเลยนะ หน้าฝนก็จะอยู่แบบนี้กินแบบนี้ตลอดกระถางเดิมถ้าใครเคยชมคลิปมา ก็เก็บใบกินบ้าง อยากให้หอมโตเร็วก็กินใบนะคะเราปลูกเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าถี่เกินไปเราก็สามารถจะแยก ลำต้นแยกหัวออกมากินแล้วก็เหลือ ไว้นิดหน่อยนะคะเหลืออันละอันนะอันละแขนง อันละหน่ออันละยอดไว้แล้วก็รดน้ำแล้วก็กินเองไปเรื่อยๆนะตรงนี้ปลูกไว้ใกล้ครัวง่ายสะดวกในการเก็บปรุงอาหารเนี่ย น้ำเวลาใช้ถ้ามันเหลือจากล้างถ้วยล้างจานก็จากนี้ไม่มีก็ เปิดเอาก๊อกล้างเลยนะคะ นี่ผักก็จะสวยงาม หน้าแล้งใกล้ครัวด้วยนะทำประกอบอาหารง่ายก็พบกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ